วันนี้เราก็จะมาทำนะคะ กระทงขนมปังให้ลูกของเรานั่นเองนะคะ เริ่มด้วยนะคะ แป้งขนมปัง ห้าร้อย กรัมนะคะ ยีสต์ครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย สี่ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปเลย พอใส่เสร็จแล้วนะคะ เราก็คนแป้งให้เข้ากันนะคะ แล้วก็นำน้ำนะคะ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ เติมลงไปแล้วก็คนๆๆๆให้เข้ากันเลยจ้า อ่า อันนี้ เราเติมแป้งไปอีก ห้าร้อย กรัม ก็เลยต้องใส่น้ำอีกนะคะ แล้วก็พวกผงยีสต์ก็ใส่เพิ่มอีกนะคะ อีกหนึ่งเท่านะคะ ก็คนๆให้เข้ากันค่ะตอนนี้ แล้วก็เติมน้ำมันพืชนะคะ ลงไปนะคะ สองร้อยห้าสิบ กรัมเหมือนกันจ้า แล้วก็คนๆๆนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะใช้มือนวดดีกว่านะคะ เพื่อที่ในการคล่องตัวนะคะ นี่ก็นวดนวดนวดไปเลย จากนั้นนะคะเราก็ใช้พลาสติกแรปนะคะ เพื่อปิดไม่ให้อากาศเข้านะคะ หนึ่งชั่วโมงนะคะ อันนี้ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วเราก็มาเปิดไล่ลมอากาศนะคะ นี่ก็เริ่มเป็นฟิล์มบางๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมานวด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 กันต่อเลยจ้า พอครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาสีมาใส่กันเลยนะคะ แต่อันนี้แอบกระซิบว่านะคะ ถ้าอยากให้ใส่สีนะคะ ให้ใส่ตอนที่เรานวดแป้งตั้งแต่แรกเลยค่ะ เพราะว่าใส่ทีหลังเนี่ย สีมันจะเข้ากับตัวโดขนมปังของเรายากมากเหมือนกันจ้า อ่านี่นะคะ เราก็ไม่มีไม้นวดนะคะ หาไม่เจอไม่รู้อยู่ไหนก็เลยเอาขวดยาลูกมานวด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 นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็แป้งโรยก่อนนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มันติดนะคะ แล้วก็นวดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้มันเป็น อ่าแผ่เป็นวงกลมนะคะ นี่แล้วก็เอามือบี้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 นะคะ นี่เรียบร้อยจ้า เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาปั้นกลีบกระทงกันนะคะ เราก็ปั้นเป็นกลมๆกลมๆแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็บี้บี้บี้นะคะ แล้วก็เอาสีเหลืองนะคะ ปั้นเป็นวงกลมแล้วก็ทับลงไปเลย แล้วก็ตัดครึ่งเลยจ้า แล้วทีนี้ก็ม้วนลงมา จะเป็นกลีบที่น่ารักตะมุตะมิแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอามาติดที่กลีบกระทงนะคะ เอาน้ำแตะนิดนึงนะคะ เพื่อที่ให้มันอยู่นะคะ นี่เราก็เรียงไปจนครบแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ไปใส่เตาอบเลยจ้า หนึ่งร้อยห้าสิบ องศานะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงก็เรียบร้อยแล้วจ้ะ นี่เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปตากแดดแล้วก็ไปลอยกระทงได้เลย